ก่อนที่เรียกร้องให้ใครมาอื่นมาช่วยก่อนจะเรียกร้องความเป็นธรรม คุณดูสิ่งที่คุณทำก่อนว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นธรรมกับคนอื่นไหม ก่อนจะเรียกร้องเสรีภาพ แล้วคุณเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นแล้วหรือยัง ก่อนที่คุณจะเรียกร้องหาประชาธิปไตย คุณเคารพความคิดเห็นส่วนใหญ่แล้วหรือยัง ก่อนที่คุณจะร้องหาความช่วยเหลือ คุณช่วยเหลือตัวเองแล้วหรือยังคุณพัฒนาตัวเองแล้วหรือยัง ต้นทุนเท่ากันแต่คนอื่นทำได้มากกว่าคุณ ต้นทุนต่ำกว่าคุณคนที่เขาต้นทุนต่ำคุณเขามีความสุข เขาตัวเองได้มากกว่าคุณ นั่นแสดงว่ารัฐบาลไหนกาลเวลาไหน ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเกี่ยวกับตัวคุณมากกว่าว่าคุณพัฒนาตัวเองได้มากแค่ไหน คุณฉลาดมากแค่ไหนคุณพึ่งพาตัวเองได้แค่ไหนนั่นต่างหากที่สำคัญ